ซีรีส์ชี้เป้าผ่อนถูก EP ที่ 47 รถเก๋ง TOYOTA COROLLA ALTIS ปี 2016 ประวัติดีฟรีดาวน์ค่างวดผ่อนยิงยาว 6,200 บาท ด้านหน้าคันนี้ได้ไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจน ได้ยางใหม่ทั้งหมด 4 เส้นแม็กเดิม เครื่องห้องเครื่องจะเป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,600 ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ไปชมด้านในเลยค่ะสำหรับภายในด้านในได้เป็นเบาะหนังโทนน้ำตาล สวยมากๆ control จะเป็นสีดำนะคะ และระบบเกียร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัยมี control boost ไปชมด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังคันนี้เปิดฝาท้ายมา ใส่สัมภาระได้เยอะมากๆ พร้อมกับอะไหล่แต่งสเกิร์ตและสปอยเลอร์ให้รอบคัน ย้ำอีกครั้งนะคะ TOYOTA COROLLA ALTIS ปี 2016 เครื่องยนต์อยู่ที่ 1.6 เกียร์ออโต้ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ค่างวดผ่อนยิงยาวอยู่ที่ 6,200 บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือโทรหาจรำได้ที่เบอร์ 0892727772 ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ